ไปครับ
ส่งเก่งส่งเก่งส่งเก่ง
พยายามขวดน้ำ ดักปลาซิวครับ เด็กน้อยเจ้าๆอยู่นี่ครับ
ฮะจะไปไหน
ไปยามปลาซิวไปไหม
ไป
ไปเดินมา
เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะไปบ้านไหมเอาไปไปลองได้ไหม
ไม่ได้มันข้ามลูกตา
แค่เอาไปโยนแล้วก็ดึงขึ้นมาเหมือนเดิม
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวกลางวันค่อยไป
พอเราไปกินกล้วย
ไปไหนครับ
อร่อยจุงกิน
จะไปไหนครับ
ไปกินกล้วย
เอาดีๆ <laughs> พี่ต้อยครับจะไปไหนครับนี่
ไปยาปลาซิวครับ
ใส่อะไรไว้ครับ
ใส่ปลาซิวครับ
ไปไป
พวกเราอ่ะก็มาใส่กล้วยด้วย
ไปเดิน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 
ตักหากล้วยอยู่
เดินไป
ไอ้ตั้นครับมาไหมอะดูรถเกี่ยวข้าวสายเดินมาแล้วนะรถเกี่ยวข้าวเดินมาแล้ว
มา วันนี้เราจะไปทำอะไรครับ
วันนี้พวกเราจะไปใส่ปลาซิวโอ
เราดักไว้แล้วใช่ไหม
ใส่ปลาซิวน้อยอบ
อ๋อ
ไว้อร่อยอร่อยกินไว้อร่อยอร่อย
เราดักไว้หรือยัง
กินแล้วก็ชื่นใจ
เราดักไว้หรือยัง เราดักไว้หรือยังปลาซิวนะ
กินแล้ว
ดักไว้แล้ว
เราเราลอง
ค่ะ
ลองมายามดูใช่ไหม
ค่ะ
เราใช่
ว่าว่าพอเราจะได้
ไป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 รุ่นน้ำกันครับไปรุ่นครับ
เอ้าตัวนี้กำลังมาเข้าฝั่งเลยขวดหลุดหรือเปล่าเนี่ย
อู้
โอ้
คือ
เข้าฝั่ง
โอ้
โหสูงมากเลยนะทุกคน
ขวดหลุดเหรอ เอายังยังยัง
ขวดแรกครับ
โอ้ปลาซิวน้อยมากเลยว้าย
ชิวน้อยของแท้
ใช่
แท้เลยแน่นอน โอ้โอ้โอ้
อ๋อ โอ้
หัวขมำแล้วครับโอ้ย
อืมหนูอยากกินเอา
หัวซักขี้ดิน อ้า
อร่อยไหม
โอ้
โอ้เก็บอันยาครับ
เต็มอันเนี้ย
ถ้าจมน้ำ
ดูดูดูโอ้
โอ
ขว้ดแรกแล้วเนี่ยน่ะ
ขวดแรกครับ
เราใส่กี่ชั่วโมงเนี่ยสองชั่วโมง
ใช
ส่องชั่วโมงเองอะเนี่ย
อืม
เรามาใส่ตอนสี่โมงเย็น
โอ้โห
ตอนนี้ก็เกือบหกโมงแล้ว
เยอะมาก
อืม
เยอะมาก
ใส่หมกโมงดิ้งดุกดิกดุกดิกเลย
ใช่ดิ้นลุกดิกลุกดิกเลย
<laughs> สนุกจัง
นี่
ดิกดุกดิกใส่มีน้อง
เด็กน้อยเสียงแจ้วมาแล้วครับ
อืมได้
ไปหลังกระเจี๊ยบ
หลังต่อไปครับ
หลังต่อไปหลังกระตริกนะ
กระติบยกนะหลังต่อไป
ของกระเจี๊ยบอยู่ในป่าแล้วเนี่ย
โอเค
ใช่ไหมพ่อติ๊ก
อืม
ของกระเจี๊ยบอยู่ในป่าแล้วเนี่ย
ไป เดินไป
ของกระเจี๊ยบอยู่ในป่าจริงๆนะไม่ได้พูดเล่น
ไม่ได้
นี่
ไม่ได้โม้นะใช่ไหม
ใช่นี่เอาออกเลย
มาดูซิเร็วๆเด้อเดินมาจะไปหรือมันเหยียบอะไรด้วย
เดินเร็วๆหน่อย อย่าไปลื้อมันเหยียบลง
มามามา
เออ
โอ้หลังต่อไป
หลังนี้ครับ
น้องต่อไป
ยังไง หลังต่อไปอยู่
หลังที่สองครับผม
หลังที่สองครับ
มาหลังที่สองกระติ้มนะ
อืม หลังที่สองของกระติบนะดูสิ
อืม
หลังต่อไปก็หลังพ่อปุ้ยหลังพ่อติ๊ก
อืมโอ้หลังนี้ทำไมมัน
ว้าย หลังพ่อติ๊กจะอยู่ในป่าลึกมากเลย
อืม
เต็มขวดครับ
ทำไมมัน ไอ้นี่แล้วอ่ะ
ของพ่อติ๊ก
แสดง
ตุย
ของพ่อปุ้ย
แสดงว่าวันนี้ร้อนมากเลยนะ
ของพ่อปุ้ย
อากาศมันร้อน
อืม
อะ
มันร้อนนะแต่คนก็ยัง <laughs> แต่คนก็ยังคิดตุย
อืม
อืม
อ้าวเยอะมาก ทุกคน
จำ
ทุกคนไม่คนอยากกินมาก
อืมปลาซิว
ทุกคนหิวแล้วใช่ไหม
ปลาซิวหางแดงครับ พี่น้อง
แล้วก็หิวแล้วนะ
ไม่ขมนะครับ
อืม
ไม่ไม่ไม่มี
ไม่หิวนะครับ
ปลาซิวหางแดงมันจะไม่ขมนะครับ
มกใบตองสุดยอดครับ
จะไม่ขุดนะครับ
อืม แต่มันจะตัวเล็กนิดนึงครับ
อร่อยไหมลูกปลาซิว
อร่อย
โอ้
เอ้ย
โอ้สองหลังเราก็ได้เยอะอยู่เนี่ย
ไปรุ่นหลังสามครับ
ใช่ไหม
ในป่าลึกมากเลยเหรอเนี่ย
ใช่อันนี้ที่สักต้นไม้นะนี่ชัก
นี่ไงหลังที่สาม
ชัก อันนี้คือวาย
โอ้หลังที่สามเรามีไหมเนี่ย
นี่ไงของพ่อติ๊กไม่ไม่อยู่ในป่าเท่าไหร่เลย
ว้าว หลังที่สามครับ
ที่สามพ่อติ๊ก
ทำไมเงียบกริบ
พ่อก็จะอยากจับให้พ่อติ๊กเองอ่ะ
โอ้มีไหมเนี่ยทำไมมันเงียบกริบเลยล่ะ เราจะลงไปเอายังไงบัดนี้โอ้ย
ถึงเลย
เอ้ย
ว้ายเกือบตก
อู้
โอ้แดดร้อนจัด
เออพ่อติ๊กได้น้อยมาก
โอ้โอ้แต่ตัวเล็กเนาะ
โอ้พ่อติ๊กได้เยอะ
นี่แหละ
เหมือน
กำลังอร่อยเลยมก
อุ้ยได้ไข่ปลาด้วย
เหมือนลูกปลาซิวเลยอ่ะ
หมกใบตอง
เอาเอายังไง นี่
เป็นยังไงคะ
ยังไง เป็นยังไง เป็นยังไง ดูสิ โอ้
อืม
ตัวกระจิ๋วหลิวเลยเนี่ย
ใช่
ดูเรา
ซิวหางแดงยาวแล้วเลย
ต่อไปอันสุดท้าย
เหยื่อแล้วก็เอาให้กินเท
เอาใช้ชิวก็มาชิมนะ
ครับ
อืม
เฮ้ย
ไปเลย
ขวดอันนั้น ขวดน้ำโค้กป้ามี ขวดน้ำโค้กพวกเราไม่ได้ทำ
อ่า
หลังที่อะไรหลังที่สาม
หลังที่สามหลังที่สาม
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาเก็บ
ได้ใส่มือเลย
ซิวหางแดงครับ หมกใบตองอร่อยครับตัวนี้
ไอ้ตักเลย
ไป
ตัวเล็ก
นิ้วเก็บ
ฮะ
ยุไปไปไปทางนี้
ไปไปหลังขี่ไป
พ่อคะรถเขียวเข้าลงน้ำไม่ได้หรอคะ
ไปได้ไงลงลงนาอยู่ตรงไหนมาแล้ว
พ่อคะ
ครับ
รถเขียวเข้าลงน้ำไม่ได้หรอ
ลงได้ครับลูก
เอาคนเกี่ยวเขาครับ
ไม่ได้ป่าลึกมาก มาเร็ว มาเร็วท่านผู้ชม
เออ
มาในป่า ไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่ยิเย
อืมอันนี้สี่จ้ะไหนจ้ะ
ไปได้แล้ว
ไหนดูซิมีหรือเปล่าหลังนี้นะ
อืมเต็มเลย
โอ้ เต็มเลยโอ้หลังนี้เยอะ โอ้
เป็นบังเลยครับพี่น้อง
ดูดิ ดูที่
โอ้
โอ้โห
ปลาซิวหางแดงครับ
อือหือ
เต็มเอเลี่ครับ
เยอะไปหมด
คว่ำเลย
อืม เยอะไปไหนเนี่ย
อืม
เวลาออกจากงานมันจะเต้นดุกดิกดุกดิกเลย
ใช่
อู้
อีกขวดสุด
อันนี้เราก็จะปล่อย แล้วก็เอาเหยื่อ
เราจะปล่อยไข่ให้มัน
ใช่
สดๆครับ
ถ้ากลางคืนนะปลาซิวจะตัวใหญ่
หมกหม้อครับ
สดๆมากเลยทุกคน
ไป
ครับสดๆมากเลยทุกคน ตอนนี้พ่ออยู่น้ำครึ่งหนึ่งแล้วทุกคน
ก็ปุ้ยลงน้ำไป่แล้วครับ
ใช เพราะเราต้องหัดว่ายน้ำ
ใช่
อืมไปรุ่นหลังหาครับ
ไอ้ยา
มากเลย
เราพยายามยามค่ำดูหลังนี้สิ
เดินเดิน ดูค่ำแล้ว
โอ้ย ดูดิยุบยิบยุบยิบยุบยิบ
ไม่เดี๋ยวน้องเอาไม้เขี่ยให้
มันไม่เหมือนปลาซิวเลยอ่ะ โอ้โห
ใส่
โอ้ซิ
มันเหมือนอะไร
เอาไม้เขี่ย
วหางแดง
ก็ไม่รู้เนี่ย
ให้
เป็นตาเสียบอีดีครับเนาะ
เออมาถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนอย่าไปเคลียร์อย่าไปเคลียร์เดี๋ยวน้องจะตกน้ำ
น้องเอาไม้เขี่ยให้พ่อ
ครับ
หลังที่ห้าครับ
น้องกลัวพ่อจุ่มน้ำ
ดูโอเค
พ่อกลัว
ลึกจริงเนี่ย
พ่อกลัวน้องจุ่มน้ำ
อืม
ดูว่ากลัวย่านพ่อจุ่ม
อืม
มีปลา มีปลาฉลามอยู่ในนั้นด้วยนะ
โอ้
ฉลามเลยเหรอ
ไม่กล้าลงแล้วสลามเนาะ
ฉลามอยู่ในนั้นงับลงไปเลยนะ
อืมไม่เท่าไหร่อะเนี่ย
ใช่
ขนาดไม่เท่าไหร่นะครับเนี่ย
ไม่เท่าไหร่ก็ไม่ต้องไม่เต็มเลย
ขาวจั๊วะอากาศมันร้อนครับ
อืมอากาศมันร้อน
ปลามันก็เลยตายเร็ว
ใช่กลัวนะว่าเราใส่กุ้งอะเหรอ
แต่คนก็ยังจะตุย เอ้ย
ใช่ แต่เยอะอยู่ โอ้ เยอะมากมาย
เยอะมากมายเลย
ใช่ครับ
ซิวหางแดงซิวนา
ปูใต้
ของแท้ครับ
อืม
น้องพูดว่าปูใต้ เออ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 ยายเชอยายยายกระตุ้งเอ้ยเว้ยอันนี้
รถเกี่ยวข้าวครับ
มาสิอะตุง
ไปสิไปสิ เดินไปสิ
อันนี้ได้เปล่า
หลังห้าหลังหกครับไปเดินไปเดินไปนู่น
อันนี้ได้ป่าลึกมากเลยนะครับทุกคน
เดินไปครับทุกคนครับ เดินไปไหม
ท่านผู้ชมอันนี้ได้ป่ามากเลยพ่อไม่ค่อยรู้ท่านค่อยรู้เลย
อืม
ก็ไม่ค่อยรู้เลย
หลังที่ห้าหลังที่หกก็มั้ง
เราไม่ค่อยรู้เลยว่าอันนี้ของใคร
หลังที่หกแล้วเนี่ย เหรออืมมันจะถึงไหมเนี่ย โอ้ย น้ำก็ลึกเร็วจังเลยโอ้โหตอนนี้ก็เต็มขวด เต็มอัญะเลย
เล่นอะไรเนี่ย
ฮึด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 
ฮึบฮึบฮึบ
ดูที่
บัดเจ
เบิ่งครับ
ง
เตรียมอาญะ
ตัวเล็กกระจิ๋วหลิวเลย
เอ้ย
ทำไมตัวเล็กจังเลยปีนี้
หมกหม้อใส่พระอีตูนี่สุดยอดแล้วครับนี่
ใช่ ตรงนี้ทีเฮ้ยเห็นกุ้ง
เห็นกุ้งด้วยเหรอ
กุ้งใหญ่
อืม
มีกุ้งด้วยเหรอ
จวด สุดยอด
พวกเราไม่ได้มาใส่กุ้งพวกเรามาใส่ปลาสลิด
อืม
ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไอ้กระจุยปลาอ้ำกระตุจุยอะ
อู้ ยอดครับ
มังคุจุดพ่อมันลงมาให้อย่าง
โอ้ย
สดๆครับดิ้นเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
น่ะ โอ้ มีผักหญ้าต้นกล้วยด้วย
ครับเหลือจากหลังครับโคบิ
เดี๋ยวหลังสุดท้ายครับผมเหลืออีกหลังสุดท้ายแล้ว ไป
ไปครับ
ได้แล้ว
ลงไปด้านนู้นด้านนู้น
เสียงเจ้าเจี้ยวนี่
ไป
หลังสุดท้ายครับ มาลุ้นน้องกันครับ
แล้วสุดใจแล้ว
กับพ่อปุ้ยครับ
โว้ย
อาเชือกเราไปไหนมาเนี่ยเชือกสีแดงซะด้วยอ้าวไม่ใช่ เชือกเราไหนวะ
เดี๋ยวน้องหาให้
สีแดงแดง
นี่ล่ะ
อ้าวหาเชือกไม่เจอ
อู้ จมไปแล้ว
นี่ไง
เออ นู่นนะแดงๆนู่นนะ
ไหน
นู่น
ไหนเอามาพ่อยืมหน่อยพ่อยืมหน่อยนี่ไงโอ้ก็มองไม่เห็นกันทีเดียวเชียว
อืม
สีแดง
โอ้มาลุ้นกันครับ ขาวอากลากครับผม มายามคำพอดี มืดตึด
ไปธุระปะปรังมา แล้วก็
น้องเอาไม้ไทยได้ดี
โอ้ โอ้เยอะอยู่ตัวนี้นะ โอเค
ขอนั่งตักหน่อยนะ
โอ้
เอาเอานั่ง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 กันนะ
โอเค
กวนกวน
โอ
เอาจวด
้
อุ้ย เยอะมาก
ดูสิเยอะอยู่ เยอะอยู่
ไม่ค่อยมีรูทักเท่าไหร่เลยนะ
ล้างเหยื่อกัน
สรุปผลงานครับ นี่ทีมอาญาครับหลังสุดท้ายนะครับเปิดแล้วครับผม
อ้าวแล้วก็
ฝากคลิปหน่อยจ้ะตัวเล็ก ฝากคลิปท่านผู้ชมหน่อย มายามปลาซิว ไปหมก
ทุกคนอันนี้นะทุกคนนะ อันนี้ของพวกเราแน่ พวกเราอ่ะมาใส่ปลาซิวของพวกเรา อันนี้นะพวกเราเองไม่ใช่นะของคนอื่นใช่ไหมพ่อติ๊ก
ครับ กดไลค์กดแชร์ด้วย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กด TikTok ให้พวกเราด้วย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
เออขอพนมโอ้งามบ่กล่องบ่คงครับ.